หมูอยู่ไหน หมูอยู่ไหน ไม้ข้าสับซะดีๆ สวัสดีครับ ผมปู่โบ๊ทนะครับ วันนี้เชงเชงนี่คือดับเบิลอีโต้ ผมจะมาหาหมูเพื่อสับมันเพื่อแดกในวันนี้นะครับ แต่มันไม่มีหมูให้กูกิน ช่วยด้วย กูไม่มีหมูแดก ช่วยด้วย ผมมีอีโต้แต่ไม่มีหมู ทำไงดี ผมต้องหารูปหมู โอ้ หมู หมูตัวเบ้อเร่อเลย กูจะหั่นมัน กูจะหั่นมันเป็นชิ้นๆ กูจะหั่นมัน แล้วกูจะเอามาทำอาหาร เชงเชง นี่ ลับมาอย่างดี ลับมาอย่างดี นี่ เห็นไหม เห็นไหม กูมีอีโต้สองอัน แต่ไม่มีหมูจะแดก ช่วยด้วย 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 เมื่อกี้ผมได้ไปซื้อข้าวขาหมูมากินนะครับ สุดยอดมากเลย รสชาติมันนุ่มลิ้นมากเลยนะครับ โดยเฉพาะหนังมันนะ โอ้โห ละลายในปาก รู้สึกฟินาเล่สุดๆเลยนะ ในส่วนของเนื้อก็นุ่มลิ้นนะครับ กินไปรู้สึกฟินเหมือนขึ้นสวรรค์เลยนะ จากที่ผมกลายเป็นคนบ้าอยากจะสับหมูเนี่ย พอกินข้าวขาหมูร้านเจ๊จอยไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนได้ถูกปล่อยวาง เหมือนชีวิตได้กินของอร่อยมา แล้วก็รู้สึกแบบ โอ้ นี่เราไม่น่ามาเสียเวลาทำตัวแบบบ้าๆบอๆ ทำตัวแบบเป็นสปาร์ตา ทำตัวเป็นไวกิ้งปัญญาอ่อน อะไรอย่างเงี้ย ผมน่าจะออกไปข้างนอก และไปซื้อร้านขาหมูเจ๊จอย ที่อยู่ห่างจากบ้านผมไม่นาน แต่ก็ผมก็มาทำตัวบ้าๆบอๆ แล้วคนก็ชอบดูเนี่ยใช่ไหม คนชอบดูผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมเข้าใจ แต่บางครั้งผมก็ต้องการจะเป็น nobody คนธรรมดาบ้าง แต่พวกคุณก็ไม่ชอบ พวกคุณชอบให้ผมเป็นอย่างนี้ เห็นไหม